ข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะแล้วก็มีหลายฝ่ายค่ะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลการเลือกตั้งไปต่างๆนานาแต่ว่าคนหนึ่งค่ะที่เราเลือกนะคะจะมานำเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ของหัวขบวนล้มเจ้าอย่างในใจอึ้งภากรณ์นะคะที่ได้ออกมาเขียนบทความชื่อหัวข้อที่ว่าประชาชนปฏิเสธเผด็จการมือเปื้อนเลือดอย่างชัดเจนโดยได้มีการพูดถึงข้อเรียกร้องนะคะต่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและก็ยุทธศาสตร์ของขบวนการล้มเจ้าค่ะว่าจะต้องดำเนินการต่อไปเรื่อยๆโดยในใจนะคะได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้พิสูจน์อย่างเถียงไม่ได้ว่าประชาชนไทยส่วนใหญ่มีวุฒิภาวะและอุดมการณ์ประชาธิปไตยเพียงพอที่จะปฏิเสธเผด็จการมือเปื้อนเลือดของอำมาตย์และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือมันเป็นชัยชนะของพรรคเพื่อไทยภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะฝ่ายอำมาตย์ปิดกั้นสื่อและกลั่นแกล้งสร้างอุปสรรคให้กับพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงมาโดยตลอดแต่คำถามสำคัญหลังจากการเลือกตั้งก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นจะมีวุฒิภาวะและอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่เท่าเทียมกับประชาชนผู้เลือกหรือไม่และจะเดินหน้าพัฒนาสิทธิเสรีภาพกับประชาธิปไตยหรือจะประนีประนอมแบบสกปรกกับฝ่ายเผด็จการผลการเลือกตั้งครั้งนี้พิสูจน์ว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ก่อตั้งในค่ายทหารหลังจากการยุบพรรคพลังประชาชนไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่เลยและประชาชนส่วนใหญ่ก็สนับสนุนขบวนการเสื้อแดงมาโดยตลอดมันพิสูจน์อีกว่าพวกชนชั้นกลางสื่อมวลชน เอ็น จี โอ พวกสีเหลืองและพวกพันธมิตรโกหกเวลาพยายามแสวงหาความชอบธรรมกับการทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยาภายใต้อคติหลอกลวงที่ว่ามีการโกงการเลือกตั้งในอดีตโดยไทยรักไทยหรือประชาชนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงข้อมูลและไม่เข้าใจประชาธิปไตยสรุปแล้วพวกที่สนับสนุนรัฐประหาร สิบเก้า กันยาสนับสนุนพันธมิตรสนับสนุนการปราบปรามคนเสื้อแดงหรือสนับสนุนการฉีกทิ้งรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ล้วนแต่เป็นคนส่วนน้อยที่โกหกบิดเบือนความเป็นจริงเกี่ยวกับสังคมไทยเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนชั้นสูงซึ่งตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงกับผลประโยชน์ของประชาชนคนจนนอกจากนี้การเลือกตั้งก็พิสูจน์ว่าประชาชนปฏิเสธพวกนายพลเผด็จการอย่างพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์หรือพลเอกสนธิที่แทรกแซงการเมืองทำลายประชาธิปไตยและเข่นฆ่าคนเสื้อแดงดังนั้นถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะต้องมาทบทวนบทบาทของกองทัพและปลดนายพลที่แทรกแซงการเมืองออกจากตำแหน่ง ในใจยังระบุต่อไปอีกนะคะว่ารัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ที่เพิ่งแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยแต่แย่กว่านั้นผลงานของรัฐบาลนี้มีแต่สิ่งเลวร้ายคือปกปิดข้อมูลและเซ็นเซอร์สื่ออย่างรุนแรงเพิ่มจำนวนนักโทษการเมืองในคดี หนึ่งหนึ่งสอง อย่างสุดขั้วเข่นฆ่าประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเกือบ เก้าสิบ ศพด้วยทหารสไนเปอร์และสร้างความตึงเครียดที่ชายแดนเขมรจนเกิดการยิงกันอย่างไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงสรุปแล้วรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้ลากสังคมไทยให้ถอยหลังลงคลองอย่างเดียวและโกหกเพื่อหลอกลวงประชาชนไทยและชาวโลกเองด้วยแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกหลอกแต่อย่างใด การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการกู้ประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพกลับมาและอย่างไรก็ตามการเลือกตั้งอย่างเดียวแก้วิกฤตไทยไม่ได้และที่สำคัญก็คือการแก้วิกฤตนั้นจะไม่สำเร็จถ้ามีการปรองดองหรือประนีประนอมกับฝ่ายเผด็จการเพราะภาระสำคัญของชาวประชาธิปไตยก็คือการสร้างมาตรฐานสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพผ่านการรื้อถอนพิษภัยของเผด็จการทั้งหมดในเรื่องนี้ผมไม่ได้เสนอให้แก้แค้นแต่เราต้องปล่อยให้คนที่กระทำความผิดลอยนวลและปล่อยให้มีการละเมิดเสรีภาพเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ได้ดังนั้นภาระเร่งด่วนของชาวประชาธิปไตยก็คือ หนึ่ง ต้องปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนทันทีและการยกเลิกคดีการเมืองอันนี้รวมไปถึงการปล่อยนักโทษเสื้อแดงในทุกจังหวัดและนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกด้วย สอง ต้องปลดพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งในฐานะที่แทรกแซงการเมืองในช่วงการหาเสียงและในฐานะที่ออกมาแสดงความเห็นคัดค้านนโยบายของพรรคเพื่อไทยเพราะผบ.ทบ.นั้นต้องไม่มี หนึ่ง ต้องปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนทันทีและการยกเลิกเนี่ยนะคะคดีการเมืองนะคะและก็รวมไปถึง จะต้องนะคะรับใช้นะคะในในส่วนของผบ.ทบ.เนี่ยนะคะที่มีการรับใช้อำนาจพิเศษและก็มีการรับใช้กับรัฐบาลเพื่อการเลือกตั้งตามกติกาประชาธิปไตยสากล ในขณะเดียวกันกับข้อสามค่ะก็คือต้องนำนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพรวมไปถึงพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์นั้นขึ้นศาลในคดีฆ่าประชาชนที่บริเวณผ่านฟ้าและราชประสงค์ สี่ ต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ของทหารและนำรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ กลับมาใช้ชั่วคราวก่อนที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้ ห้า ต้องยกเลิกการเซ็นเซอร์สื่อมวลชนอินเทอร์เน็ตและวิทยุชุมชนทันทีเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลของประชาชน หก ต้องยกเลิกกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและในระยะยาวสังคมไทยจะต้องเริ่มกระบวนการในการปฏิรูปกองทัพอย่างถอนรากถอนโคนเพื่อลดงบประมาณทหารนำกองทัพออกจากสื่อและลดบทบาทของกองทัพในการแทรกแซงการเมืองและนอกจากนี้ค่ะต้องทบทวนและปฏิรูประบบยุติธรรมที่มีปัญหาสองมาตรฐานมาโดยตลอดและต้องมีการพัฒนาสังคมไทยไปสู่รัฐสวัสดิการในรูปแบบทั่วหน้าครบวงจรผ่านการเก็บภาษีจากคนรวยเพื่อที่จะเพิ่มความเท่าเทียมและความเป็นธรรมทางสังคมสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องชี้วัดความจริงใจและอุดมการณ์ประชาธิปไตยของรัฐบาลใหม่เพราะแค่การหมุนนาฬิกากลับไปก่อนรัฐประหาร สิบเก้า กันยาและการลืมอาชญากรรมของฝ่ายอำมาตย์จะต้องถือว่าเป็นความล้มเหลวและเป็นภาระนะคะที่สำคัญ และนอกจากนั้นนะคะทางตัวของในใจเองยังบอกอีกด้วยว่าเราคงเดาได้ว่าพรรคเพื่อไทยคงจะไม่มีเจตนาในการผลักดันหรือกระทำแต่อย่างใดดังนั้นขบวนการเสื้อแดงจะต้องรวมตัวกันและเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเพื่อกดดันหรือช่วยให้รัฐบาลกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเสื้อแดงสำคัญอย่างยิ่งในช่วงนี้เพราะเราจะต้องไม่ปล่อยให้คนเสื้อแดงที่เสียสละและออกมาสู้เพื่อประชาธิปไตยโดนทอดทิ้งหรือว่าหักหลัง ก็เรียกว่านะคะชัดเจนแล้วค่ะทั้งข้อเรียกร้องล่วงหน้าต่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและก็มีการพูดถึงยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะว่าจะมีการชุมนุมกันต่อไปเพื่อมุ่งหน้าสู่เป้าหมายระยะยาวเพราะฉะนั้นก็ต้องถามกับที่ตัวของคุณยิ่งลักษณ์ละค่ะที่เตรียมขึ้นจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยเนี่ยนะคะว่าจะจัดการกับแผนที่ว่านี้ของในใจอึ้งภากรณ์อย่างไรค่ะพักสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ภาพรวมนะคะของคนเสื้อแดงนั้นอาจจะดูว่ามีความเป็นปึกแผ่นหรือว่าเป็นหนึ่งเดียวนะคะแต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยนะคะกลับผสมไปด้วยการเคลื่อนไหวที่แตกต่างไปด้วยเป้าหมายนะคะอย่างกลุ่มของในใจอึ้งภากรณ์ค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสื้อแดงนะคะคนล้มเจ้าที่มีอุดมการณ์แล้วก็ความเชื่อว่าจะต้องโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์และที่สำคัญก็คือจะต้องดึงเอาคนเสื้อแดงทั้งหมดให้เข้ามาเป็นแนวร่วมให้จงได้และอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็เป็นกลุ่มของนายจักรภพเพ็ญแขก็เป็นอีกหนึ่งหัวขบวนล้มเจ้านะคะที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับพันตำรวจโททักษิณเป็นอย่างมากและก็ยังคงไปมาหาสู่กันตลอดนะคะที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศก็มีการจำแนกนะคะขบวนการเสื้อแดงเอาไว้สามส่วนดังนี้ค่ะคือหนึ่งแดงเลือกตั้งแดงกลุ่มนี้นะคะหวังเอาไว้สูงว่าการเลือกตั้งนั้นจะแก้ไขปัญหาทางตันทางการเมืองได้ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดผู้สนับสนุนแนวทางนี้ก็เชื่อว่าความฉ้อฉลในระดับระบอบไม่มีจริงมีแต่คนชั่วไม่กี่คนที่แฝงตัวอยู่ประชาชนเอาชนะได้ด้วยการแสดงพลังผ่านกระบวนการการเลือกตั้งซึ่งทางนี้นะคะหากว่าการเลือกตั้งล้มเหลวลงแดงกลุ่มนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกจะกลายเป็นแดงอนุรักษ์นิยมยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่และถอดใจไม่อยากต่อสู้ยกระดับอีกแต่ส่วนที่สองจะฮึดสู้และกลับมายอมรับว่าเราต้องวางยุทธศาสตร์การต่อสู้ของประชาชนที่สูงกว่าแค่ร่วมเลือกตั้งในระบอบของเขา สอง แดงยุติธรรมคือแดงที่ใฝ่หาความยุติธรรมและความเป็นธรรมเชื่อว่าเมืองไทยมีปัญหาในระดับของระบอบและโครงสร้างแต่อาจยังไม่พร้อมต่อการต่อสู้ในแนวปฏิวัติ สาม แดงปฏิวัติกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็เชื่อมั่นว่าเมืองไทยนั้นถึงคราวเปลี่ยนแปลงในขั้นพื้นฐานแล้วมิเช่นนั้นจะแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ได้นโยบายระดับเครื่องสำอางที่โปะลงบนหน้าตาของสังคมแทนที่จะทำศัลยกรรมเปลี่ยนรูปโฉมจะไม่ได้ผลอย่างยั่งยืนและประชาชนแท้จริงก็จะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ในระยะกลางและระยะยาวส่วนอีกหนึ่งแดงค่ะก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะคะเป็นอย่างมากในการขับเคลื่อนงานทางด้านมวลชนตามแนวทางสองขาห้ายุทธศาสตร์นั่นก็คืออาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปชนั่นเองที่ยังคงเป็นปริศนานะคะว่าเป็นแดงกลุ่มไหนประเภทไหนแดงเลือกตั้งแดงยุติธรรมหรือว่าแดงปฏิวัติค่ะ
ไปยังระบอบอำมาตยาธิปไตยด้วยว่าท่านอย่าขัดขวางอำนาจของประชาชนเลยโปรดเห็นใจว่าแม้กระทั่งคนป่วยก็ยังไม่ยอมนอนป่วยแล้วท่านจะไม่คืนอำนาจให้กับประชาชนหรืออย่างไรค่ะเราจำเป็นต้องทวงความยุติธรรมเพราะความจริงยังไม่ปรากฏเราต้องทวงความยุติธรรมให้คนตายทวงความยุติธรรมให้คนที่ถูกคุมขังอยู่ ทวงความยุติธรรมให้กับผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้กฎหมายหลายมาตรฐาน เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นภาระหน้าที่คนเสื้อแดงที่ต้องเดินหน้าเราจะไม่หยุดไม่ใช่เพียงเพราะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วคนเสื้อแดงจะหยุดเป็นไปไม่ได้ค่ะ ท่านยอมรับความเป็นจริงว่าประชาชนไม่ต้องการให้ท่านเป็นผู้บริหารอีกต่อไป ท่านต้องให้โอกาสพรรคที่ชนะเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาล และฟังเสียงประชาชนและเป็นฝ่ายค้านที่ดี นี่ถึงจะเป็นความก้าวหน้าของระบอบประชาธิปไตยท่านอย่าขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชนเพราะเวลาที่ผ่านมามันได้บอกให้ทุกคนรู้แล้วว่าการฝืนเจตนารมณ์ของประชาชนจัดตั้งรัฐบาลรอบที่แล้วมีแต่ทำให้หายนะเราจึงบอกว่าอย่าทำอีกเลยค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นข้อเรียกร้องนะคะของอาจารย์ธิดาและก็นปชแดงทั้งแผ่นดินนะคะที่สอดคล้องกับข้อเรียกร้องหนึ่งที่ถูกนำเสนอนะคะบนเว็บไซต์ไทย อีนิวส์ดังนี้ค่ะหนึ่งสร้างอนุสาวรีย์วีรชนไพร่แดงและเยียวยาดูแลเต็มที่กับคนเจ็บป่วยคนพิการที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยสองคนฆ่าและคนสั่งฆ่าประชาชนต้องถูกลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมเป็นการปรองดองอย่างยุติธรรมสามปล่อยนักโทษการเมืองพวกเขาไม่ใช่อาชญากรสี่ยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ห้าแก้ไขรัฐธรรมนูญปีห้าสิบปฏิรูปกองทัพกระบวนการตุลาการและบทบาทองคมนตรีค่ะ ค่ะก็เป็นที่ชัดเจนนะคะว่าแม้การเลือกตั้งจะจบไปแล้วนะคะแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองก็ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนส่วนใหญ่ให้ขึ้นมาทำหน้าที่ในการบริหารประเทศแต่ว่านะคะคนเสื้อแดงในกลุ่มล้มเจ้าแล้วก็กลุ่มนปชแดงทั้งแผ่นดินนะคะที่นำโดยอาจารย์ธิดานั้นก็จะเคลื่อนไหวกันต่อไปค่ะเรียกว่าเสมือนกับเป็นแนวร่วมสำคัญนะคะที่จะรุกรบไปสู่เป้าหมายที่ยังคงเป็นคำถามนะคะว่าใช่เป้าหมายเดียวกันหรือไม่ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนะคะที่จะดูแลและก็จัดการร่วมกันกับคดีของแกนนำคนเสื้อแดงอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีก่อการร้ายและก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งในวันนี้ค่ะทางคุณธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ก็กล่าวว่าพนักงานสอบสวนนั้นอนุญาตให้มีการเลื่อนนัดเข้ารับทราบข้อหาของ สิบเก้า แกนนำนปชในคดีหมิ่นสถาบันจากที่ได้กำหนดเอาไว้เป็นวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ออกไปตามคำร้องของทนายนปชซึ่งพนักงานสอบสวนจะกำหนดวันนัดเข้ารับทราบข้อหาใหม่อีกครั้งหนึ่งและนอกจากนี้นะคะ ดี เอส ไอ ยังได้รับการติดต่อค่ะจากทนายความของนายอริสมันพงษ์เรืองรองหนึ่งในผู้ต้องหาคดีร่วมกันก่อการร้ายได้ขอเข้ามอบตัวหลังจากหลบหนีออกไปนอกประเทศตั้งแต่การชุมนุมของกลุ่มนปชยุติลงในเดือนสองในเดือนนะคะพฤษภาคมปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสาม ส่วนความคืบหน้าในผลตรวจสอบคดีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นทางตำรวจสันติบาลนะคะได้ส่งความเห็นกลับมาที่ ดี เอส ไอ แล้วจำนวน สิบ ศพด้วยกันซึ่งระบุว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องส่วนที่เหลืออีก สาม ศพยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จซึ่งการทำหน้าที่เนี่ยนะคะของนายธาริศในฐานะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นก็กำลังถูกจับตามองค่ะว่านางสาวยิ่งลักษณ์เองนะคะจะได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยหรือไม่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะในสมัยรัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชในคำสั่งย้ายนายสุนัยมโนมัยอุดมออกไปแล้วนะคะดึงให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเข้ามาทำหน้าที่อธิบดี ดี เอส ไอ แทนค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้ค่ะและก็หมดเวลาแล้วนะคะที่ฉันบรดมจิตดอนและทีมงานของสำนักข่าวทีนิวส์ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก